สวัสดีครับพ่อกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับกับเป่าแค้นให้ฟังนะครับเป่าบ่ทันได้เก่งนะครับบ่ทันได้แบบบ่ค่อยได้ซ้อมนะครับแต่เป่าเป็นได้โดนแล้วนะครับตั้งแต่ป.1 พุ่นละนะครับ แต่ว่าบ่ได้ซ้อมเลยนะครับบ่ได้ซ้อมบ่ได้เรียนมาหลายปีแล้วนะครับก็อยากเอามาซ้อมมาเล่นนะครับแล้วก็มาเป่าให้ท่านฟังนะครับนะช่วงนี้มันเครียดนะครับภาวะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจ นะครับปากท้องนะครับก็อยากให้เจ้านะครับมีดนตรีในหัวใจนะครับเมื่อนี้ก็ที่พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ใดฟังบ่รู้เรื่องผมก็ต้องบอกว่าผมเฮ็ดไว้แล้วผมเฮ็ดคู่ขนานกันนะครับทั้ง2คลิป นะครับก็เป็นการสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับอย่าลืมว่าผมไม่ได้ทายภาษาเดียวผมทาย2ภาษานะครับทุกราศีนะครับในการเฮ็ดให้ทุกท่านเสมอภาคนะครับ ดวงชะตาเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นี่ดาวประจำตัวของเจ้าโคจรนำหน้าดวงชะตาร่วมกับดาวการเงินดาวศุกร์นะครับอยู่ในมุมข้างหลังต่อดวงชะตาดาวราหูย้ายเข้าไปในเรือนการงานดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดี นะครับช่วง15กันยาถึง30กันยาเจ้าสิมีโชคบอกกาที่มาบอกแนวโน้มให้กับเจ้าดังต่อไปนี้ ในดวงชะตาของเจ้าช่วงนี้เจ้าในเรื่องของดวงเนี่ยดวงบอกว่าเจ้าเนี่ยที่คิดเรื่องเงินเจ้าเฮ็ดหยังกะมีเรื่องให้ วางแผนเรื่องเงินคิดเรื่องเงินก่อเงินพยายามสร้างเงินนะครับช่วงนี้นั่นนะครับ ลาภผลต่างๆสิตกเข้ามาหาตัวเจ้านะครับนั่นหมายถึงว่าเจ้ามีโอกาสมีโชคลาภ นะครับเช่นเจ้าเสี่ยงโชคกสิถือหรือได้โชคทางการเงินบางอย่างมีเหตุการณ์ให้ได้เงินบางอย่างเข้ามาง่ายๆ นะครับมีคนเอาเงินให้เจ้ามีคนให้ผลประโยชน์ทางการเงินเจ้าหรือเจ้าได้ผลประโยชน์ทางการเงินบางอย่างก็ได้นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของมีเงินก้อนเข้ามาในมือในช่วงครึ่งเดือนกันยายนนี้ในช่วง15กันยาถึง30กันยาหรือว่านักค้านักขาย นักค้านักขายนั่น นะครับที่สั่งช่องทางในการตลาดได้นะครับหรือว่า มีรายได้พิเศษอยู่แล้วเนี่ยนะครับผู้ใดก็สร้างที่มีรายได้พิเศษอยู่แล้ว มีโอกาสดีๆในการทำเงินนะครับ ดาวยังเอื้อให้ดวงชะตาเจ้านะครับ ในช่วงนี้นั่นนะครับ เจ้าซีมีเหตุการณ์ให้มีคนซอยเหลือเกื้อกูลเจ้าเป็นอย่างดีเพราะว่าเจ้าชีหยิบจับเหตุอย่างนั้นยังพอมีคนให้การช่วยเหลือ นะครับนายชาวคณะราศีสิงห์นั่นนะครับดวงของเจ้านั้นยังไปในทางที่ดีได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนนี้ นะครับการที่ซื้อเลขซื้อหวยเนี่ยนะครับโชคลาภเนี่ยนะครับ เจ้าต้องซื้อ เลขเกี่ยวกับตัวเจ้านะครับ วันเดือนปีเกิดพศเกิดนะครับนะเลขที่อยู่กับเจ้านั่นแหละนะครับ และการอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดวงเจ้านะบอกว่าเจ้าที่ได้ไปปฏิบัติธรรมหรือว่าเจ้าที่ได้ไปข้องเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวกับกิจกรรมมงคลทำบุญกิจกรรมเพื่อสังคมหรือเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดกุศล มันแปลว่าเจ้าได้ไปในที่สถานที่เก่าๆนะครับเจอกลุ่มคนเก่าๆเจอผู้คนเก่าหรือ มีเหตุการณ์ให้เห็นแฟนเก่าเห็นข่าวแฟนเก่าหรือว่ามีเหตุการณ์เป็นลักษณะของ มีเหตุการณ์ให้หวนคิดถึงเรื่องราวอดีตมีเรื่องอดีตบางอย่างให้เจ้านั่นจิตเจ้านั่นหวนเข้าไปทบทวนหวนเข้าไปคิดนี่คือดวงชะตาของเจ้านะครับ ในด้านของการงานนั่นนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีงานร่วมกับเพศตรงข้าม นะครับหมายถึงว่าเจ้าเป็นผู้หญิง เจ้าเหตุงานร่วมกับผู้ชาย นะครับซีให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีซีได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี นะครับหรือว่าผู้ใดเหตุงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับมีงานกลุ่มมีงานก้อนเนี่ยนะครับให้เฮ็ดร่วมกันเนี่ยนะครับที่มีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรืองานสังคมต่างๆมีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือว่าเจ้าที่เกิดงานเป็นทีมงานเป็นกลุ่มนะครับหรือท่านใดล้อหุ้นส่วนทางการงานหรือล้อกิจกรรมทางการงานร่วมที่ต้องทำร่วมกับผู้อื่นนั่นมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นในดวงชะตาเหมาะที่จะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะครับในช่วงนี้ นั่นนะครับดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าเจ้าที่มีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือ นะครับหลักทรัพย์บ้านรถนะครับ ลานสำนักงานหรือเป็นลักษณะของมีญาติพี่น้องบางคนที่นะครับนำความพึงพอใจทางจิตหรือว่ามีการติดต่อกับญาติพี่น้องทางไกลนะครับแบบคาดบ่ถึง นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดาวยังเอื้อให้เจ้าเนี่ย ในด้านของงานเนี่ยนะครับบางเที่ยเนี่ยมันแปลว่าเจ้าชิ้นย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานชั่วคราวหรือว่ามีการซ่อมแซมปรับปรุง ออฟฟิศสำนักงานหรือมีการโยกย้ายงานหรือว่ามีงานช่วงนี้มีงานหนาเบื่อมีเรื่องหนาเบื่อมีเรื่องเบื่อหน่ายเรื่องงาน นะครับหรือว่าเจ้าหยิบจับงานอย่างระวังงานผิดพลาดมีปัญหาได้บ้างนะครับแต่ว่าทำอย่างยังจะมีความสำเร็จได้ไม่ว่าผิดพลาดก็แก้ไขได้ นะครับหรือว่ามีการงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นหรือมีการเปลี่ยนทายงานเปลี่ยนสิ้นสุดกิจกรรมจากกิจกรรมหนึ่งเข้าสู่กิจกรรมหนึ่ง หรือผู้ใดเฮ็ดงานลับๆนะครับธุรกิจต่างๆที่บ่ถูกต้องทำนองคองธรรมตรงนี้ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีหรือว่า ธุรกิจไกลบ้านนะครับต่างๆยังมีความสำเร็จช่วงนี้ระวังมีปัญหากับหมู่พวกนะครับเพื่อนฝูงมิตรสหายเพื่อนร่วมงานมีโอกาสให้ทะเลาะขัดแย้งนะครับมีปัญหากันนะครับ และกาดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่า ดวงของเจ้าเนี่ยนะครับในด้านของความรักนะครับความรักของเจ้าช่วงนี้คู่ของเจ้าที่โฟกัสไปที่งานมากขึ้น โฟกัสไปที่ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับงานมากขึ้นนะครับ ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับท่านเจ้ามีงานร่วมกับคู่หรือ มันแปลว่าคันสมมุติว่าเจ้าเนี่ยเหตุการณ์อย่างกระซังนะครับกับคู่ครองเนี่ยปรึกษาเขาให้มากให้เขานำ หรือฟังเขาบ้างหากบ่เคยฟังกับฟังที่มีความสำเร็จเป็นอย่างดี หรืองานต่างๆนะครับ ของคู่เนี่ยคู่ของเจ้าเนี่ยเจ้าที่ได้ไปซอยหรือไปร่วมนะครับเช่นเขามีงานอย่างบางอย่างเขาเอามาเล่าให้เจ้าฟังก็ได้เขามาขอคำปรึกษาเจ้าหรือเจ้าเอาเรื่องงานของเจ้าไปปรึกษากับครูมีเรื่องให้ปรึกษาหารือเรื่องงานของกันและกัน นะครับในการรับคำปรึกษาแนะนำที่ดีนะครับนี่คือดาวดวงดาวนะครับนะ ดวงชะตาผู้ใดล้อการสร้างช่องทางรายได้ใหม่ๆนะครับต่างๆนะครับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นตรงนี้นะครับผู้ใดมีบุตรบริวารกับช่วงนี้บุตรบริวารกับที่นำเรื่องจุกจิกใจมาให้บ้าง แต่ว่าผู้ใดล้อ บริวารใหม่ๆหรือว่าล้อมีลูกน้องใหม่หรือว่าล้อการปั๊มบุตรก็รีบๆปั๊มนะครับมีโอกาสติดนะครับช่วงนี้ผู้ใดมีสัตว์เลี้ยงลูกหลานก็ระวังเขาต่อกล้าต่อปากต่อคำหรือเขาเจ็บป่วยบ้าง นะครับอันนี้คือภาษาดวงดาวนะครับมีโอกาสผลิดอกออกผลสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลาในดวงชะตาเจ้านะครับการที่เริ่มโปรเจกต์ใหม่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับวิถีดาวนั่น นะครับวิถีดาวมีโอกาสนำพาให้เจ้ามีความสำเร็จนะครับไปก่อไปสร้างกิจกรรมที่ดีให้เกิดขึ้นในชีวิตมื้อนี้ผมกับพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ